เดือน 9 นี้เตรียมตัวให้ดีเกมมิ่งเกียร์ลดราคากลับมาแล้ว ไม่มีหลอกดิวลับมีแต่ดิวพิเศษจะจัดพร้อมกับของออกใหม่ แต่ก็ลดราคาซะแล้ว ว่าแต่จะเป็นชิ้นไหนกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมแต่ละแบรนด์กันเลยค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye แบรนด์แรกกับ Logitech G เอาจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยเฟซทำคลิปต่อกันมาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มจับจุดได้ว่า Logitech G เนี่ยเขาจะชอบมีโค้ดลดแจกด้วยแล้วก็บางตัวเนี่ยก็จัด flash sale ไม่ว่าจะเป็นในแอปน้ำเงินแอปส้มอะไรแบบนี้เขาก็จะมีลดราคาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไฮไลท์ในเดือนนี้จริงๆอ่ะเฟซอยากให้ทุกคนไปตั้งตารอก็คือเขามีการเปิดตัว Logitech G Pro X Superlight 2 แล้วทุกคน ซึ่งก็เป็นเมาส์เกมมิ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งตารออยากให้อัปเกรดหลายๆจุดมานี่เดือน 9 นี้เขาเอามาวางจำหน่ายแล้วพร้อมกับในช่วง 9.9 อีกด้วย ซึ่งเท่าที่เฟซเนี่ยไปหามาได้นะคะ ราคาเปิดตัวของน้องอยู่ที่ 6,390 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดในช่วง 9.9 เนี่ยอาจจะลดได้ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะก็จะคุ้มค่ามากกว่า หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วตัวเก่าล่ะจะมีลดราคาไหมก็ยังมีลดราคาเหมือนเดิมนะคะ ตัวเก่าเฟซเคยให้ทีมงานเนี่ยหาโปรดีๆมา ก็เจอว่าลดเหลือเพียงแค่ 2,600 เท่านั้น คือมันลดเยอะมากทุกคน ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสมากสเปคตัวเก่าก็ยังใช้งานได้อยู่เนี่ยก็ไปเลือกซื้อแบบตัวเก่าก็ได้ แต่ใครอยากได้สเปคใหม่นี่แหละเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการได้ลองเปลี่ยนเมาส์ตัวใหม่นะคะจากค่าย Logitech G แบรนด์ที่2 Darmo Shark ช่วงหลังๆมาสำหรับ Darmo Shark เนี่ยค่อนข้างจะมาแรงมากๆสำหรับสายเมาส์เกมมิ่งนะคะ แต่ว่าในค่ายนี้เนี่ยก็ยังมีคีย์บอร์ดหรือว่าแผ่นรองเมาส์วางจำหน่ายอีกด้วยสำหรับการวางจำหน่ายโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเขาจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 24 กันยาแทบจะครบทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ เริ่มกันที่ตัวเมาส์กันก่อนค่ะ เมาส์เนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นของแถมซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น MT ที่รองรับ Polling Rate แบบ 4K จะมีตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยแถมให้ด้วยนะคะ มูลค่าตั้ง 590 บาท ส่วนใครที่ซื้อเป็นไซส์เล็กอย่าง Darmoshark MPS ก็จะได้เป็นเมาส์เคสเอาไว้พกพาข้างนอกได้ ส่วนตัว N3 ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตัว Darmoshark MT ยอดนิยมเลย น้องก็จะมี grip tape แถมไปให้ด้วยเป็นลาย Limited Edition นะคะสำหรับในเดือนกันยายน เอาแบบที่ลดราคากันบ้างดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ Darmoshark K8 เขาจัดโปรลดราคา 10% ทุกคน มันอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็ดีกว่าซื้อราคาเต็ม โดยราคาปกติอะอยู่ที่ 3,290 บาท ก็จัดโปรเหลือ 2,961 บาท หากคุณมีโค้ดลดลงไปอีกเนี่ย ก็อาจจะเหลือประมาณ 2,000 ต้นๆก็ได้นะคะ ส่วนของแถมในฝั่งของคีย์บอร์ดก็จะมี Darmoshark K6 อันเนี้ยเขาแถม numpad ให้เลยเป็น K3 Pro ซึ่งมูลค่าของ numpad เนี่ยก็พันกว่าบาทแล้ว ตัวบอร์ดก็ประมาณ 3,700 ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะ ถ้าเกิดใครอยากได้คีย์บอร์ดแบบเซตอย่างนี้เป็น TKL แต่ว่าอยากได้ numpad แยกก็จะได้เป็นตัวเซต Darmoshark K6 ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ส่วนของพิกัดสั่งซื้อเฟซแปะไว้ให้แล้วใต้คลิปนี้นะ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แบรนด์ที่ 3 กับ LOGA สำหรับแบรนด์ LOGA ในเดือนที่แล้วเขาได้มีการปล่อยคีย์บอร์ดสิริมงคล Edition ออกมานะคะ LOGA Ravana 2 ซึ่งตัวเนี้ยสวยงามมากๆ แล้วเฟซก็ค่อนข้างอินกับสวิชของเขาที่เป็นชาไทย นมเย็นสำหรับในเดือนกันยาเนี่ยเขาก็มีจัดโปรตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 20 เลย เกือบเต็มเดือนเหมือนกัน มีเอา LOGA Ravana 2 มาลดราคาแล้วทุกคนจาก 3,790 เหลือ 3,690 นะคะ อาจจะลดไป100แต่ก็ลดอยู่นะ ถ้าเกิดมีโค้ดลดต่างๆเนี่ยสามารถเอามาลดลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็ยังมีน้อง LOGA Mango อีกด้วย อันเนี้ยลดเพิ่มเป็น 3,490 บาทจาก 3,690 นะ บอกเลยว่าคีย์บอร์ดเขานี่แบบโอ้โหโดนใจฉันจริงๆ ถ้าหากแบบเน้นลดเยอะๆหน่อยสำหรับในเดือนนี้นะคะเพชรว่าน่าจะเป็นตัว Keycap ที่เป็น LOGA Bangkok Midnight ตัวเนี้ยราคาปกติอยู่ที่ 1,890 บาท ก็เหลือเพียงแค่ 1,490 เท่านั้นค่ะ หากใครสนใจ Gaming Gear จากทาง LOGA ยังมีสินค้าอื่นมาลดราคาอีกด้วยเนาะสามารถดูใน list ตามนี้กันได้เลย ส่วนวิธีการสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ไปสั่งซื้อกันได้อีเราพักแบบยกแบรนด์แต่มาลดราคาแบบยกร้านกันที่ Gaming Planet Store สำหรับร้าน Gaming Planet Store ค่ะ เขาก็มีโค้ดส่วนลดจากร้านค้า จะมีมาให้ทั้งหมด 2 โค้ดด้วยกัน ขั้นต่ำ 1,000 บาทลด 400 กับส่วนลด 10%โดยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาท โดยโค้ดเนี่ยที่เฟซเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังคือมันอยู่ทั้งเดือนกันยาเลยทุกคน หากมันไม่ได้หมดไปก่อนนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันมีขั้นต่ำ 1,000 ถ้าเกิดใครซื้อคีย์บอร์ดในร้านเนี่ยยังไงมันก็เกินราคา 1,000 บาทอยู่แล้ว แต่ตัวโค้ดก็ยังมีข้อสังเกตอยู่บ้างค่ะ ถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ยจะมีการลดราคาเพียงแค่ไม่กี่ตัวเนาะ แต่ที่เป็น main highlight จริงๆ ที่อยากมาแนะนำก็น่าจะเป็น Art Lion AF82 นะคะ ตัวนี้เฟนเคยรีวิวไปเหมือนกัน แล้วลดราคาค่อนข้างจะเยอะมากๆทุกคน จากเดิมที่มีโค้ดลดอยู่แล้ว 400 บาท ก็ยังสามารถกดโค้ดจากแอปส้มเนี่ยลดเพิ่มเข้าไปได้อีกเป็นพันเลยนะทำให้การซื้อคีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้คุ้มค่ามากๆ ยังไงถ้าเกิดใครมี plan จะซื้อของในร้าน Gaming Planet อยู่แล้วนะคะ ก็ลองมาเช็คในโค้ดตัวนี้กันได้ ไปต่อกับลดยกร้านที่ 2 กับ Mercular สำหรับ Mercular เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรเข้าเว็บไซต์จะมีทุกอย่างที่สรรหามาเพื่อคุณแล้วเป็นสาย gadget ต่างๆนะคะ ส่วนในช่วงเดือนกันยาเนี้ยจริงๆทาง Mercular จัดโปรแบบฉ่ำเวอร์ปกติทางเพจของ Face ก็มีอัปเดตโปรโมชั่นจากทาง Mercular อยู่แล้วนะคะ ไปกดติดตามใน Facebook ได้จะได้ไม่พลาดดีลดีๆเด็ดๆเนาะแต่ในช่วงกันยา 9.9 เนี่ยจะมีโปรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันลดดีกว่าที่แบรนด์ลดซะอีก อย่างเช่น HyperX Cloud 3 นะคะ เป็น Gaming Headset ที่สเปคดีมากๆ โดยราคาเปิดตัวมาอยู่ประมาณ 3,090 เนาะ แต่ทาง Mercular เอามาลดราคาเหลือเพียงแค่ 2,690 เท่านั้น ลดไป 400 เลยทุกคน มันค่อนข้างจะแบบเฮ้ย 400 เอาไปกินชาบูยังได้อะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรดีๆนะคะ ซึ่ง 9.9 ของเขาอ่ะจะจัดตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เลยนะ มีเก็บตกเผื่อเหลือเผื่อขาดให้ด้วย เผื่อใครยังเก็บเงินไม่ทันก็ไปซื้อในช่วงแบบวันที่ 10 ได้ แล้วก็ยังมีของไมโครโฟน Audio Technica รุ่น ATR 2005X นะคะ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ทุกคนราคาเต็มอ่ะอยู่ที่ 3,790 แต่เขาเอามาลดเหลือ 1,390 เฮ้ย มันแทบจะแบบ 70% แล้วอะราคาลดเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้ไมโครโฟนเสียงดีๆนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้สำหรับ Audio Technica ยังไงเสียงมันก็ดีอยู่แล้วสำหรับใครที่กำลังหาไมโครโฟน งบประมาณ 1,500 อยู่เนาะนอกจากนี้ใน Mercular ค่ะเขายังมีลดราคาเช่นจอมอนิเตอร์ เก้าอี้เพื่อสุขภาพ สายจัดโต๊ะคอม gadget ต่างๆเนี่ยในนั้นมีลดราคาเพิ่มเติมเข้าไปดูกันได้เลย เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และนี่ก็เป็น Gaming Gear ลดราคาประจำเดือนกันยาที่เฟซรีบหาแล้วก็รีบมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆอาจจะตกหล่นในบางแบรนด์ไปได้ แต่จะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมในเพจสามารถเข้าไปกดดูเข้าไปกดติดตามกันได้เลยในนั้นเนี่ยจะมีแอดมินคอยอัปเดตโปรดีๆให้จะได้ไม่พลาดดีลเด็ดๆนะคะ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนป้ายยาซะด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย